บัตรสร้างก้อนเฮ็ดหยังน้ออีโลอีเลตัวนี้
<laughs> จ้าสวัสดียามแลงจ้าพี่น้อง ยาตัวนี้ยาสมุนไพร อันนี้เป็นสมุนไพร
อันนี้ก็สมุนไพรสิหน่อยนี่
เอาแม่นกันตัวนี้อันนี้ราก30อันนี้ราก30อันนี้สมุนไพร
มันก็ต้มกินแหน่ซั่นเจ็บท้อง
เนี่ยมันแก่เจ็บท้องบ่
ท้องมันเป็นเดือนมันจะแก้อันนั้นแก้
เดี๋ยวถูกกัน อันนี้ต้นจางจืดหาแนวปลูกจ้าพี่น้อง คุยเดี๋ยวน้ำยายเถ่าหาแนวปลูกซอยกัน เอามันไม่ยังแน่เดี๋ยวนี้มันเป็นตะปลูกได้บ่
บ่แล้วมัน
<laughs> มันเหี่ยวบ่ละติ
แบบบ่หรอกนี่ นี่
อ๋ออยู่ว่าเหี่ยวถั่วเก็บไว้
ยังไว้แตะโดนแล้วมัน
ก้นนั้นผักเสียหญ้า ก็เลยว่าให้ยายเบิ่งให้ว่าได้เป็นตะปลูกได้พี่น้อง คุยกันยามมื้อแลงจ้ะ คุยกันตอนเย็นจ้า
ได้ปลูกได้บ่เดี๋ยว
สิปลูกได้บ่
เอาไปปลูกกันรวดนี่
อันนี้ในดอกไม้ตัวนี้
อันนี้มัน
อันนี้ ยาสมุนไพร อันนี้ต้นจางจืด จางจืดต้น หาแนวปลูกพี่น้องมันสิปลูกได้จักอย่างบ่ล่ะยายมาเบิ่งดู เอาคือดึงมาขวดๆจัด ในดอกไม้ต้น ดอกดาวเรืองดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองก็มี อันนี้ถั่วเละตินี่มันปลูกได้บ่ถั่วเละ
เอาล่ะไปปลูกเลยมันสิเกิดบ่ว่าซั่น
มันสิเกิดบ่ติ อันนี้มักถั่วเละพี่น้องเอิ้นหยังก็เอิ้นกระเจี๊ยบบ่ต้นหยังเพิ่น
จักเอิ้นตัวเละล่ะ
เอิ้นบักถั่วเละว่าซั่น เอาน้องหัวมนน้ำมือแรงจ้ะพี่น้องพายายเฒ่าเลือกแนวสิปลูกมันสิเป็นได้กินจักอย่างบ่
อันนี้มันคือหั่งเบิ่ง
อันนี้ในบักฮุงไป บักฮุงถึงต่อไว้ อันนี้ในบักฮุงกับในบักแตงที่ยายนี่มันบ่ นะ มันสิปลูกได้ซุ
อืม นี่มันอือ
อือติ เออนี่ในบักซี่เกิดบ่นี่บักซี่
กัดเบิ่งดูล่ะ
มาจ้ะพี่น้องเลือกในผักไปปลูกซอยกัน
กัดเบิ่งดูมันขันมันขาวอยู่
เจ้
ไรอยู่ขัน
วิธีเบิ่งง่ายว่า
มันเหลืองแล้ว
นี่ในบักซี่จ้ะในบักซี่
มันบ่เกิด
ในบักซี่ตั้งเยอะเลยพูดน่ะ ในบักซี่คือผักกาด เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องเม็ดน้อยๆนี่ไหม ยายในผักกาดเพิ่นยายว่าให้กัดเบิ่งกัดติโอ้ยก็บ่อยากกัดแท้
ยำมึง
คือน้อยๆแท้
น้อยน้อยก็ยำอันหลายเติมจ้ะ
เว้ย อันสีขาวค่อยสิปลูกติดติ
ขันมันขาวนี่ไปปลูกเกิดอยู่
มันสีขาวบ่น้อนี่เนาะนะ
มาบ่กล้ายำมากูสิยำมัน
นี่แม่พี่น้อง ในประกาศ เบิ่งให้แหน่ผู้เฒ่าผู้เบิ่งเป็น <laughs> ให้ผู้เฒ่าเบิ่งให้ ให้คุณยายเบิ่งให้ เอาไปปลูกแต่ค่ะมันบ่ติดมันซ้ำปลูกเล่นเอ้าในหยังน้อนี่น้อ โอ้นี่ในนั่นในหมากบัว หมากบัวสีแดงแม่แก้วเราให้ตัวนี้ บัวโป่งสีแดงพี่น้องเบ้ยนี่เด้ นี่ในบัวของแม่แก้วเด้อจ้า ปลูกไว้ในหันแล้ว เกิดแล้วอันนี้สิปลูกอีก ทำไมมันปลูกได้ เป็นไง ขาวอยู่เด้เนาะ
เขาจังไดนี่มันเป็นแนวใหม่ไปเลยตัว
ว้าย <laughs> วางสั่น เอาใส่ไว้รถปลูกได้ปลูกได้ <laughs> สิลอง
โอ้ยไปลอกมึงโลดน้อยลอกมึงโลดนี่
เบิ่ง
คันบ่มีเขานี่มันบ่กูว่ามันบ่เกิดดอก
เดี๋ยว อันนี้ในผักชีเด้นี่ โอ้แม่นผักเสียนผักเสียน
ผักเสียนก็น่าสิว่านไว้แล้ว
เดี๋ยว
ว่านถิ่มไว้โลด
บักฮุ่งนี่เกิดอยู่แล้วอันบ่บักฮุ่งเพราะว่าบักฮุ่งมันเป็น แนวปลูกง่ายอยู่แล้วอันบ่ อันนี้น่ายังเหมือนแตงโมติน เอาบักบวบ บักบวบก็มี
ว่านไว้โลดน้อย
บักบวบก็มีพี่น้องบักบวบบักหลาย
ว่านไว้โลด มันสิ3 ปีแล้วได้บุ
<laughs> ยายถามว่าเอาไว้จะมือได้ว่าซั่น อันนี้น่าหยังนอนี่เนาะผักชีบ่เนาะ คือบ่ถือกิน ในผักชีดีแล้วนี่2 ปีแล้วเว้ยมันสิเกิดให้บ่น้อ ผักชีคือผักหยังนี่ เอ้าคือบ่ถือกินให้ดังว่าบ่มีกิน
หายตัว
ผักกะแยง
ที่
<laughs> ผักกะแยงก็หว่านไว้แล้วนี่เอามาแต่หน้าแค้นสวนตัวนี้บ่ใหญ่สวน แห้งแล้ว เอาไม่กินอยู่เนาะ
ว่านไว้ไสล่ะ
ฮะ
คือบ่เห็นเกิด
มันเกิดได้น้อยนึงมันก็ตาย มันบ่ได้รดน้ำคักมันมักน้ำ โอ้นี่ในถั่วใหญ่ นี่ในถั่วหยังนี่ในใหญ่ๆนี่ ฮะ ถั่วหยังนี่ยาย
ถั่วดำ
แม่นบ่
ประกาศบักถั่ว น้ำปลูกน้ำหัวน้ำสวนน่ะถั่วดำ
อันนี้ในหยังน้อนี่เนาะ จักอีหยังแหน่เก็บไว้สะสมไว้ในผักก็ได้ หลายปีแล้วสิได้หว่านหมดละอันใดเกิดก็ให้มันเกิดอันใดบ่เกิดก็ <laughs>
ว่านไว้โลดว่านไว้โลด
ให้มันรู้ตัวว่าเกิดบ่เกิดนี่แล้วผักชีนี่แหล้วเสียดายแท้ ลูกพี่น้องผักชีบักหลายเลย ให้ยายเฒ่าเบิ่งให้ยายเฒ่ายำแล้วว่ามันบ่มีสีขาวมันบ่เกิดเด้ วิธีใด
มันบ่ขาวมันบ่เกิด
วิธีเบิ่งติ นี่ก็ในบักอื้อบักแตง บักอื้อก็อยากกินนี่เด้ เป็นยาคือกันบักอื้อ ผักสวนครัวแต่บักหุ่งนี่เกิดแท้บักหุ่ง อันนี้ในบักถั่วแระถั่วเละ
ดอกไม้นี่บ่เกิดนี่
อันนี้ก็ดอกดาวเรืองพี่น้องดอกดาวเรือง
เอาไปว่านไว้โลดมันบ่เกิดดอกนี่มันโดนอะไรบ่นี่
มันโดนแล้วมันโดนแล้ว
มันสะสมไว้
สะสมไว้มันบ่ทันมีเวลาปลูก ที่เกิดให้บ่ล่ะยาย
มันบ่เกิดก็วาดถิ่มโลดวาดโลด บ่มีไก่มากินมันดอก
นี่แม่พี่น้องมันสิเกิดให้บ่เนี่ยเบิ่งซอยข่อยแหน่ นี่ไหมนี่รีบหมดแล้ว ในดอกดาวเรือง ไว้แต่บ่ดีแต่ไหว้พระ
ไปบานทึบลงโลด
ทึบลงเลยติ
สับ สับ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 แล้วก็ว่านทึบลงโลด
บานทึบลงเลยพี่น้อง บานทึบลงเลยยายเฒ่าว่า อันนี้ยัง
พึ่งพึ่งพึ่ง
เพิ่งแท้ เพิ่งแท้หุงจังใด
เอาไปต้มแล้วก็เลี้ยงเอาสักวัน
ว่ามันมีเผิงแท้อยู่อันนี้มันเด้ออีหยังนี่ อ๋อนี่ก็จะไปปลูกกันตัวนี่ ได้อิหยังก่อนนี่เขาเอิ้น
โอ้ย
ถั่วแห่
บักอิหยังอยู่สวนพ่อก่อนน่ะบัก
โอ้ ผักดอกแค่
เออ
ดอกแค่หน่อยแค่ใหญ่เนาะเนี่ยมัน
จักแค่หยังแล้วมาแต่นาวสวนติ
จากเก็บมาถืออันนู้น อยากนี่ไหมต้นแค่ดินี่ คือรีบเถอะละ
มันอ่อนเลย
มันอ่อนจะได้บูนี่โอ้ยหนอสิเกิดให้จักอันบ่นอ พญาเอ๋ยติ
พญาเอ๋ยพญาเอ๋ย
ผู้สาวมาเรียก
ที่ว่าเพิ่งนี่สิได้อยู่ดอก
หอยไว้ เพิ่งแบบใดให้ดู
ต้มแล้วก็เลี้ยงเอา
นี่เฮ็ดได้บ่ล่ะ เดี๋ยวเอาเผิงมาให้ยายเบิ่งก่อนพี่น้อง
ได้
เผิงมาให้ยายเบิ่งก่อน เดี๋ยวขาต้ม เฮ็ดเผิงให้เราอัน ยาติดไว้ ตาปากเด้
มึนตาก็บ่ได้มันมีตกมาจับ
เพิ่งเอาเฮ็ดหยังทาปากบ่
เพิ่งน่ะ
ทาปากหน้าหนาวบ่มันจังได
ที่
นี่แหมมันต้มได้บ่
อุ้ยได้มาแต่ไสล่ะ
โอ้ย ไปซื้อน้ำผึ้งน้ำเพิ่นไปแล้ว เพิ่นแล้วนี่ให้น้ำหัวให้พร้อมพุ่นน่ะ เห็นไหมพี่น้องเพิ่งไหม
โอ้ยอันนี้แล้วไปต้มเลี้ยงเอา ต้มเอา
เบิ่งเพิ่งเพิ่งแท้ค่ะเพิ่งแท้ ผึ้งเฮ็ดจั่งใดบัดนี้บอกวิธีแหน่สิเฮ็ดให้
ต้ม เอาต้มแล้วล่ะต้มใส่มันเปื่อยแล้วล่ะ
ต้มใส่น้ำติ คือมันต้มแบบใดต้มใส่น้ำบ่นี่
ใส่น้ำ
ติ
ใส่น้ำแล้วก็ต้มมันเปื่อยเบิดคนๆมันเปื่อยเบิดแล้วก็
มันก็สิลอยขึ้นติ
ปรุงลงปรุงลงมันก็ เราก็จุ่มเอาจุ่มเอาแล้วบาดนี้
ผึ้งแท้มันสิเป็นสีขาวเนาะมันสิบ่เป็นสีเหลืองเนาะ
อืม
อันเพิ่นขายนำตลาดมันแผ่นสีเหลืองแหม เพราะว่าก็สิต้ม มันใกล้ฮอดมื้อเอาคายอ้อแล้วข้อยว่าสิเอาคายอ้อวันที่5
อืม
เอาผึ้ง
ต้มแหน่
5 สิงหานี่แหล้ว อังคาร5เนาะ
เขาไปคุยเจรจากันเลย
อ๋อเพิ่น
เขาจะไปเจรจากัน
ติคายอ้อของ ยายราตรีวันอังคารข้างขึ้นมื้อใดก็ได้แล้วแต่ว่าเป็นวันอังคาร ข้อยเลยเลือกเอาวันอังคารที่5เพราะว่า มันเลข5เลขวันเกิดเจ้าของพร้อม
เขาจะไปเจรจาเรื่องที่เขารบกันว่าท่านแล้วด้วย
โอ้ยผึ้งละบ่น้อยเกิน
คันเสาร์ห้าก็มันบ่แม่นเนาะบางเพิ่นให้เอาวันอังคาร ก็เลยเลือกเอาวันที่5นะมันเป็นมื้อดีเด้
เขาจะไปเจรจาเรื่องเขาว่า
หาถุงใส่ไว้หน่อยหาถุงใส่ไว้
กับกันที่เขารบกันอยู่
มันใส่กันได้บ่นี่
หือ
มันต้มได้บ่นี่
ลองเบิ่งดู
มันบ่แม่นนั่นมันเป็นเปลือกมันซื่อๆแหมสิต้มได้บ่
ต้มเอาแล้ว
แม่นบ่ล่ะ
เห็น ต้มต่างหากมันอันนี้มันเป็นหัวผึ้งคักๆแล้ว
อันนี้หัวมันอันนี้บ่แม่นหัวเด้นี่
อืม มีเมียมัน
น้ำผึ้งเดือนห้าเด้นี่ หัวน้ำผึ้งเดือนห้าพี่น้องยายว่าต้มเอาต้มเอาว่าซั่น ต้มเอาของดีของดี ต้มมื้อใดน้อ
มื้อใดว่างก็ต้มมื้อนั้น
ต้มมื้อใดมื้อว่างติมื้อดีมื้อว่างว่าติ <laughs> มื้อว่างมันตัว ต้มวันเสาร์นี่ตัว วันเสาร์ก็มื้อดีตัววันเสาร์ติ มื้อใดก็ได้หมดยายว่า
เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้ของมักสะสมเนาะบ่เห็นติมื้อนั้นยังเอาบักหอยมาเรียกสะสม <laughs> สะสม เดี๋ยวรอลุ้นจ้ะพี่น้องรอลุ้นว่า ผักที่เอาในไว้นี่มันสิเกิดบ่ยายเฒ่าว่าโอ้ยเกิดให้บ่น้อว่าซั่น <laughs>
เกิดให้บ่น้อเกิดให้บ่น้อ
2 ปี3 ปีแล้วเราว่ามันสิเกิดให้บ่น้อว่าซั่น เอาไว้โดนหลายก็ได้
อิหยังแน่ล่ะมันออดอดแอดๆออดอดแอดๆ
อันนี้ต้นจางจืด
จังจืดก็บ่หว่าน
จางจืดผู้ใดอยากได้หลายอยู่เด้อจ้าต้นจางจืดอันนี้หน่วยมัน จางจืด
จักปีแล้วนี่
ปีกายนี่ล่ะ
ปีเกิดอยู่คันปีกาย
นั่นเด้จันต้นจางจืดค่ะพี่น้องจางจืดต้น จางจืดเขี้ยก็มีมันมีหลายพันธุ์ค่ะได้บุ อันนี้เป็นต้น ปู่เราบอกมาไว้ปู่ทองสุข เอาไว้บ้านนี่ล่ะซั่นไปปลูกไว้บ้านนี่ต้นจางจืด มาปลูกไว้แต่ค่ะพี่น้องอยากได้ อยู่นี่มีจางจืดแล้วก็มีหยังก็ มีอันน้ำเชาเอ๋ยป้าสั่งเอาแม่แล้วก็ หยังก็อันอีกอันหนึงที่ว่า อังกาบหนูบ่ ที่เพิ่นพากันหาตอนนั้น บัดนี้บ่มีไผหาหยัง และแล้วเราก็เจอแล้วค่ะสิ่งที่เราจะปลูกแต่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดให้ไหมต้องรอลุ้นค่ะ ปลูกยามใดยามมื้อเช้ายามแลงยาย
ปลูกยามใดก็ได้
ปลูกยามใดก็ได้ยามว่างติ
มันคล่องเออมันว่าง
ยามว่างอ๋อยามว่างเอาเป็นมื้ออื่นดีกว่า มื้อนี้บ่ว่างแล้ว
ปลูกหว่านนี่ปลูกวันละข้ามแล้วมันได้อยู่บ่
ปลูกหว่านยายว่าปลูกวันอังคารเด้อจ้าผู้ใดมีหว่าน ตอนนี้บ่มีหว่านบัดนี้ จางจืดก็เป็นหว่านอยู่ดอกว่า ปลูกผักก่อนปลูกดอกไม้ก่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ตึงก็บ่น้อยตึงก็เยอะ
ที่เข้ามาทักทายนะคะ มาชมวิธีเลือก แนวปลูกกับยาย
หมดแล้วติบาด
<laughs> หมดแล้วมีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องถุงหนึ่งแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเกิดบ่ ถุงหนึ่งถ้ารอลุ้น
คันมันมีเสียมันอยู่มันก็เกิด
ยายเฒ่าว่าคันมีเชื้อมันก็เกิดคันบ่มี
มันโดน
คันมันโดนมันก็รีบ
หลายปีหลายมันก็บ่เกิด
มันก็บ่เกิด
ต้อง
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง อันนี้แต่ว่าอันนี้สิต้มข้างให้มื้อแลงเด้อ นี่ไหม เพิงไหม
เพิ่งเนี่ย เอาต้มเดี๋ยวนี้ก็ได้ตัว
ต้มเดี๋ยวนี้เอาต้มเดี๋ยวนี้ต้มเพิงให้เราก่อนค่ะพี่น้อง
ต้มแล้วก็ เท ใส่กัน
กองบ่นี่ได้กองบ่ บ่เคยเฮ็ดเนาะบ่ต้องบอกเด้อ
เอาคันมีอัน เยอะมี
มีเนื้อเขียวมีอยู่ด่างเขียว
เลือดด่างเขียวแล้วก็ถอกใส่ด่างเขียวแล้วก็
ด่างเขียวแบบนี้เด้ ด่าง
นี่แล้ว ถอกใส่ด่างเขียวแล้วเขาก็
เหือผ้าขาว
ฮ้อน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 ออกหั่นซ้ำมันฮ้อนฮ้อนอยู่นั่นล่ะว่า แล้วก็เขาก็เอาออกหนีเหี่ยมันยังแต่นั่นเถิงมันก็
เด้แล้วก็ปล่อยไว้มันแข็งบ่บัดนี้
มันเย็นแล้วมันก็เป็นแผ่นขึ้นมาเทิงๆจากน้ำก็ เอาโลดจ้ะ คันบ่ค้านก็จก
เอามันสิลอยขึ้นมาจากน้ำบ่
อืม
โอ้แปลกแท้มันคือสิลอยวะมันเบาติยาย
มันเป็นจั่งซั้นเว้ยจักมันเบามันหนักแล้ว
อ๋อ อันนี้มันคือหนักอยู่มันคือสิลอยได้วะ แปลกแท้พี่น้องบ่เคยต้มสิเฮ็ดลองเบิ่ง
เฮ็ดโลดมันดีโลด
อันนี้เพิ่งเดือนห้าจ้ะเพิ่งเดือนห้า เพิ่งเดือนห้า ยายเอาไว้แต่สีหนวดติเอิ้น
ออกนี้นวด
สีหนวดเฮ็ดของดีก็ได้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นเพิ่งเดือนห้า เดี๋ยว
เอาไปเฮ็ด ไข่อ่อนหมอลำให้ดีตั่ว
ถ้าว่าหมอลำแม่นอีหลีเนาะเพิ่งเดือนห้าเนาะ
อืม
แม่นๆๆต้องเฮ็ด
เฮ็ดให้มันถูกระบบมันดีตั่ว
เฮ็ดมันถูกระบบยายว่าเฮ็ดมันถูกระบบมันสิดีว่าซั่น ขอบคุณนะคะ คุณพัชราบ่นี่ คำนี้ คุณเฟิร์สคุณ ที่เขามา ชมยายเลือก <laughs> แนวปลูกให้ แล้วว่าไปปลูกโลดแต่ค่ะมันเกิดคันเกิดก็ถือว่าดีคันบ่เกิดก็บ่รู้
มันโดน
มันโดนคักค่ะ
คันมันบ่เกิดแสดงว่ามัน
คันเอาในผักมาไว้ ยายว่าอย่าเอาไว้ หลายปีเอาไว้ปีนี้ปีหน้าปลูกจั่งสิได้อยู่บ่ยาย
จั่งซั้นล่ะ
จ้ะวิธีเดียว
คันเอาไว้ 3 ปี 4 ปีมันก็บ่เกิดแล้ว ถึงเกิดมาก็บ่ยืนบ่ยาวดับวายไปเรื่อย
สาม 3 ปี 4 ปีเอาไว้บ่ได้เด้อพี่น้องผู้ใดมีในผักมีในดอกไม้ในหยัง
โอ๊ยเขารู้จักกว่าเจ้าของ
ติเอ้าผู้ลางคนเด้อค่ะเพิ่นบ่รู้คือข้อยเดะเนาะ ข้อยก็บ่รู้เนาะข้อยก็เอาไว้แล้วยามอยากปลูกค่อยปลูก
ผู้อื่นเขาเจ้ารู้จักกว่ามึงนาง มึงอย่าไปหา โฆษณาให้เพิ่น
<laughs> บ่รู้เนาะ
เพิ่นรู้จักกว่า
ค่ะ
จะไป เป็น ด้ามสอนหวดหยังเกาะ
<laughs> อันนี้ก็ บ่ได้ไปเฮ็ด
ด้ามสอนขวัญติฮึ
บ่ได้ค่อยปลูกอันแบบนี้จักเที่ยเนาะมีแต่ซื้อกิน
หยัง
<laughs> ปลูกก็ส่วนที่เล็กน้อย
คนคือสิเบิ่งหลายเนาะ คนคือสิเบิ่งคน ขี้ร้าย
<laughs> คนขี้ร้ายบ่ขี้ร้ายดอกก็หัดไปล่ะ ลูกชาวนาอยู่ก็สิเฮ็ดเป็นล่ะแหมเนาะ <laughs> ปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกนั่นก็ปลูกอยู่แต่ว่าพวกอัน ผักจั่งซี้มันปลูกแล้วมัน
เป็นชาวนาอยู่แต่ว่าหั้นบ่ลกกล้าจักเที่ยแหล้ว
เคยปลูกแล้วรอบหนึ่งมันบ่เกิดแหมยาย
หา
มันบ่เกิดมันเป็นอัน ใหญ่ขึ้นมาพอคืบหนึ่งแล้วมันก็แห้งตายลงไปเลยมันเป็นหยังบุ คือในรีบติเพิ่นเอิ้นแบบนี้รึจั่งใด
ปลูกแต่หึง
หลายปีแล้ว
ซุมนี้ติ
แม่น
โอ้ย บาดนี้มันฮอดสิบ่
<laughs> นางสิบ่เกิดอีกติ <laughs> แต่อันนี่เสียหม้องนี้เฮ็ดเป็นบ่ปลูก
บาดนี้มันฮอดสิบ่เกิดมันฮอดสิบ่แตกฮอดปากจากขึ้นมา
ติฮอดสิบ่เกิดเลยติ
อืม
แม่นบ่น้อ
ถูกต้อง
ถูกต้องเลยค่ะ เว้าเล่นนำคุณยายเด้อจ้า ยามมื้อแลงเบิ่ง ยายอารมณ์ดี เคี้ยวหมากให้เบิ่งอีกแล้วติว่าติว่า
หมดเท่านั้นทั้งเที่ยวมา
หมดเท่านั้น ของหวานผู้เฒ่า เคี้ยวหมากแนวมักเพิ่น
กินติดตัว
ติ แต่แข้วทนๆพี่น้องแข้วมันคือหยังนี่แข้วยาย แข้วมันแข้วทน
ผู้ใดอยากเที่ยวมันก็เที่ยวมากติ
ว้ายบ่เอาแล้วแข้วดำ <laughs> ฟันดำฟันดำ
บ่ให้มันดำก็ได้ ถูออก อัดออกก็ได้
ดู เด้อ
มักให้มันดำห้องก็จงไว้
<laughs> กับห้องจงไว้ว่าซั่นพี่น้อง
ถูแล้ว
บาดค่ำยามมื้อแลงเว้านัวหัวม่วนกันเล่นค่ะกับคุณยายเอา ในผักมาให้ยายเลือกให้ พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะจ้าเนาะค่ำแล้วจักหน่อยก็สิไป เฮ็ดกับข้าวคือกันล่ะนี่ก็ได้ ค่ำแล้ว ถ้าอยู่มื้อนี้บ่มีฝนเนาะยายมื้อวานครึ้มมาแล้วเดะส่ำนี่ มื้อนี้บ่ครึ้ม ทางใดฝนตกเนาะจ้าอยู่น้ำพองบ่ตกจ้ามื้อนี้ อากาศดีอากาศดีมื้อเช้านี่งูก็มาเล่นนำอีกแล้วพี่น้อง เพิ่นมาให้โชคเขาใดบุนี่ มาสองเทื่อแล้ว หลายเทื่อแล้วแต่ว่าอั่น รอบนี้มามื้อก่อนมื้อพระอาทิตย์ทรงกลดมื้อวันอังคาร วันอังคารก็มามื้อนี้วันพฤหัสบ่ามื้อเดียว วันพุธบ่มา มื้อนี้มาวันพฤหัส มาอังคารกับวันพฤหัสมาสองมื้อแล้วพี่น้อง เพิ่นมาให้โชคเพิ่นมาให้โชค ยายก็ให้โชคเพิ่นได้ไหมล่ะฝันดีบ่ <laughs>
ซื้อน้ำงูโลดซื้อน้ำงูโลด
ซื้อนำงูซื้ออันใดซื้อนำงู <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณยายว่าซื้อนำงู ซื้อนำงูงู งูตัวยาวเขาสิซื้อแบบใดล่ะงูตัวยาว <laughs> งามงามพี่น้องสีเหลืองอร่ามงามคือหยังนี่ ถ่ายวิดีโอไว้อยู่แต่ว่า บ่เอาลงดอกมันเอาลงดู๋แล้ว งูตะเภาทองงูหยังบุนี่ ตัวสั้นๆ ตัวสั้นๆมันบ่แม่นงูเห่าแหมมันเป็นงูสีทองแต่ว่ามันเหลี่ยม มันมาเล่นนำ
โตจั่งใดจั่งเป็นโตสีทองจั่งซั้น
ตัวสีทองเด้เจ้าก็เหลียวเห็นอยู่แม่นติเจ้าเอิ้นมาเบิ่ง ไปเบิ่งใกล้ๆเหลี่ยมงามคือหยังนี่ทองทอง ทองทองผสมกับสี ดำๆหน่อยหนึ่งแต่ว่าสีทองหลาย
มันก็แม่นงูเห่าเท่านั้นแหล้ว
บ่คันเห่ามันต้องยกคออันนี้มันบ่ยก แต่มันก็โตสั้นอยู่ มันคล้ายๆงูเห่าแต่มันบ่แม่นงูเห่า สีงามพี่น้องงามๆ เพิ่นมาดูเดี๋ยวนี้
ก็งูดังแหเท่านั้นตั่วคันว่า
ติแม่นบ่งูดังแหก็ออกสีทองแม่นบ่
อือ
เออคืออ้วนแท้
อ้วนแต่ว่าโตบ่สั้นโอ้โตบ่ยาว
อืม
งูดังแห
งูดังแหงูแม่ซอยเป็นไปไดแบบเดียวกันบ่ สีทองบ่งูแม่ซอย
มันซอยมันบ่โตใหญ่เหรอ
ติ
อือ
ตัวน้อยๆติอันนี้มันตัวอ้วนเนาะตัวอ้วนตัวใหญ่เนาะ มาดูโพด มาเล่นนำดูทันได้กลับอยู่เพิ่นไปลี้อยู่ไสบุหากินทางใดบุ คันกลับเพิ่นก็สิเลื้อยผ่านอันนี้ไปนี่ ไปอ่างน้ำอ่างน้ำแล้วก็ออกไปทางต้นส้มโฮ
โอ้ยลงหอกลงคลองพู้นล่ะ
ลงคลองติ
อืม
ลงคลองใด
คลองตรงมีน้ำพู้นล่ะ
โอ้ โอ๊ยบ่ไปเขาอยู่หลังบ้านให้หนึ่ง มาดูบัดนี้ต้องอยู่ใกล้ๆบ่อยู่ไกลดอก
ฟังว่าเนาะมันก็ไปเรื่อยไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ลองไปแล้ว
เอ้าไอ้ลิงมาแล้วครับไอ้ลิง
ลิงมาแล้วครับ
ไอ้ลิงมาแล้วครับ
ลิงกำลังสิกวน
จักโตกินมาจักโต
ลิงกำลังสิกวนครับ
ขออนุญาตพี่น้องด้วยค่ะไปหนึ่งเขาก่อนค่ำแล้วค่ำแล้วได้หยังกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะที่มา
ลิงมาแล้วครับ ลิงกำลังไปไล่
คนเบิ่งหลายบ่นาง
คุยนำคุณยายจ้า
เบิ่งสองคน
ขอบคุณนะคะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน
ร่ำรวยแล้วลิงร่ำรวยบ่นี่อยู่นี่หึร่ำรวยเด้นี่ ไปไล่กินจักตัวในท้องมาค้ำมึงดู